สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลี โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างโคโมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างลาซิโอคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลา 02:45 ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามสตาดิโอเซปเซอร์ซินากินยา ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านลูก้าเปเรโต และก่อนเข้าบทวิเคราะห์ทางเราขอแนะนำไลน์บอร์ด AI วิเคราะห์บอลของเราหน่อยไลน์บอร์ดของเราไม่มีโฆษณาเว็บพนันเด้งให้เพื่อนๆ ต้องรำคาญไลน์บอร์ดของเราจะตอบเมื่อเพื่อนๆพิมพ์โค้ดที่เพื่อนๆสนใจเท่านั้น เช่นบอลเด็ดหนึ่งคู่ประจำวันฝากเพื่อนๆที่สนใจแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ @440gngca หรือสแกนได้ที่ QR Code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลย กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านโคโมความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 13 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 8 ประตูเสีย 9 ประตู วันนี้เจ้าบ้านโคโมภายใต้การทำทีมของกุนซือเชส ฟาเบรกัส พวกเขาไม่ชนะมา 3 นัดติดต่อกัน ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ตัวเจ็บนอกจากหน้าเดิมๆแล้ว ยังเสียอิกเนสฟานเดอร์เบรดเมปกองหลังเบลเยียมที่เจ็บเพิ่มเข้ามาอีกรายด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะใช้แผงมิดฟิลด์ตัวรุกอย่างกาเบรียลสเตรปซา นิโกปาส และอาริอูฟาเราคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างพาทริกคูโตเน่ลงบู๊ในเกมนี้ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนลาซิโอกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 6 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 4 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 11 ประตูเสีย 3 ประตู วันนี้ทางฝั่งของทีมเยือนทัพ อินซีฟ้าขาว ลาซิโอของกุนซือมาโกบาโรนีผลงานในลีก 5 เกม หลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้ 3 นัด ส่วนสภาพความพร้อมนั้นเกมนี้ จะได้กองหลังตัวหลัก อย่างอเลสซิโอโรมันโยลีที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งขณะที่แนวรับอีกรายอย่างมาริโอจิล่าที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยจากเกมที่ผ่านมาล่าสุดฟิต พร้อมลงช่วยทีมได้อีกด้วยด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะใช้แผงมิดฟิลด์ตัวรุกอย่างติยานี่นอสลิน บูลาเยเดียและมาเตียซักคานยี่คอยสร้างสรรค์เกมรุกร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างวาเลนตินกาเตลานอสลงล่าตาข่ายในเกมนี้ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ โคโมจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยเอมิล ออเดโร อเลซิโอ โยวิเน่ อันเบโต ดอสเซนา มาร์คเคม อัลเบโต โมเรโน มักซิโม เปเน่ ลูก้า มาซิเตลลี่ กาเบรียล สเตรปซา นิโก ปาส อาริอูฟาราพาทริก คูโตรเน่ ลาซิโอจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยอีวานโปรเวเดน อดัมมารูซิต มาริโอจิลา อเลซิโอโรมันยี นูโนตาวาเรส นิโคโลโรเวลา มาเตโอเกนดูซี ติยานินอสลิน บูลาเยเดีย มาเตซักคานยี วาเลนตินกาเตลานอส ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกัน 3 นัดเป็นทางเจ้าบ้านโคโมชนะ 0 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 1 ประตูเสีย 6 ประตู เจ้าถิ่นโคโมพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีเพราะ 3 เกมแรก ในฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใครเกมวันนี้เตรียมเปิดรังรอรับการมาเยือนของลาซิโอที่ผลงานนอกบ้านในฤดูกาลนี้คว้าชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น เมื่อมองว่าโคโมเล่นในบ้านพวกเขาสู้ตายทุกนัดเพื่อมีแต้มแถมเกมนี้เป็นเกมกลางสัปดาห์ด้วยน่าจะสู้กันอย่างสูสีแน่นอน เปอร์เซ็นต์ที่โคโมจะชนะอยู่ที่ 15% เปอร์เซ็นต์ที่ลาซิโอจะชนะอยู่ที่ 55%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 30%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าโคโมเปิดบ้านเสมอลาซิโอไปด้วยประตู1ประตูต่อ1แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆจากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ